สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ เรา ถอยจอดช่องว่างด้านซ้ายนะครับ จอดแบบซ้ายมีรถขวามีรถนะครับ จอดแบบตามลานจอดรถทั่วๆไป คือทางเข้าด้านซ้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับอีกเช่นเคยนะครับ แต่เป็นวิธีการถอยจอดเข้าทางด้านขวานะครับ ในลักษณะ ลานจอดรถทั่วๆไปเหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้ตัวผู้ขับขี่นะครับ กะระยะห่างทางด้านข้างนะครับ กับรถที่จอดอยู่ประมาณ 50 เซนถึง 1 เมตรนะครับ ให้ชิดมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นให้เดินหน้าตรงมาเรื่อยๆนะครับ เดินหน้าตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหูกระจกทางด้านขวา จะตรงกับไฟหน้ารถดวงแรก ของคันที่2นะครับ ก็ใกล้เคียงกับการเข้าทางด้านซ้ายนะครับ แต่สลับด้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้หมุนพวงมาลัยไปทางด้าน ซ้ายให้สุดนะครับหมุนซ้ายให้สุด ในขณะที่เราเดินหน้านะครับ ให้เรา มองไปที่กระจกทางด้าน ซ้ายนะครับ มองกระจกไปที่ทางด้านซ้าย ให้มองเห็นนะครับ ส่วนของ กรอบนะครับ ช่วงประมาณแผ่นป้ายทะเบียนรถนะครับ ของคัน แรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็หมุนพวงมาลัยกลับนะครับ หมุนไปทางด้านขวาให้สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถอยลงไปเรื่อยๆครับ ถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะถอยนะครับ ให้ตัวผู้ขับขี่ ดูกระจก มองข้างทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน ซ้ายและขวานะครับ จนกว่ารถจะตั้งลำตรง แต่ถ้า ไม่สามารถตั้งลำตรงได้ในครั้งเดียวนะครับ ตัวผู้ขับขี่ก็สามารถ เดินหน้ามาตั้งลำตรงก่อนนะครับ ขยับรถเดินหน้า เพื่อที่จะตั้งลำให้ตรงนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเข้าจอดได้ครั้งเดียวนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก็กะให้หูกระจกมองข้างด้านซ้ายหรือขวาตรงกับหูกระจก ของคันด้านข้างนะครับ เนี่ยครับเป็นการถอยจอดแบบง่าย ๆนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ยังถอยไม่เก่งนะครับ ก็สามารถนำภาพที่ทางทีมงานพงเพชรสอนขับรถเรา นำมาเสนอนะครับ เป็นวิทยาทานกับผู้ขับขี่ทุกท่านนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ หรือสนใจนะครับ ให้โทรติดต่อนะครับ มาทางคุณนิรมนภูขาวนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0894777487 นะครับ หรือ 0863406970 นะครับ โทรติดต่อได้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ ที่ยังขับรถยังไม่เก่งถอยยังจอดยังไม่เก่งนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับวิธีการถอยจอดต่างๆนะครับถ้า สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางคุณนิรมนได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ